กิจกรรมเหรียญสองหน้าเนี่ยครั้งแรกเลยเนี่ยมันเกิดจากการที่ว่า ครูเนี่ยสอบเด็ก แล้วเด็กทำเรื่องการบวกจำนวนเต็มไม่ได้ ถ้าการบวกจำนวนเต็มไม่ได้การลบก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นครูก็จะแก้ปัญหายังไงจะทำตัวเลขที่มันเป็นลบเนี่ยให้มันเป็นรูปธรรมได้ยังไงครั้งแรกเลยสอนโดยการใช้การก้าวไปข้างหน้าก้าวถอยหลังเด็กก็จะลุกมาก้าวมาเดินได้ยังไงครูก็ลองมองดูครูก็ไปค้นคว้าจากหนังสือ แล้วก็ศึกษามาครูก็เลย เอามาทำเป็นของครูเองเป็นเหรียญสองหน้าคือเหรียญข้างหนึ่งเป็นบวกข้างหนึ่งเป็นลบ
ถ้าการบวกจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มบวกให้นำค่าสมบูรณ์ของตัวตั้งบวกด้วยค่าสมบูรณ์ของตัวบวกผลลัพธ์ได้อะไร การบวกจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มลบก็คือการนำค่าสมบูรณ์ของตัวอะไรคะ ตัวตั้งบวกกับ ผลลัพธ์ต้องเป็น คราวนี้มาการบวกจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มลบนี่ยิ่งงงใหญ่ก็คือนำค่าสมบูรณ์ของตัวที่มากกว่าเนี่ยไปลบด้วยค่าสมบูรณ์ของตัวที่น้อยกว่าผลลัพธ์มันออกมาต้องเป็นจำนวนเต็มตามตัวที่มีค่าสมบูรณ์มากกว่ายิ่งอ่านยิ่ง งง เรามีวิธีการที่เราใช้ในการบวกอันแรกก็คือเราใช้เรื่องของเส้นจำนวนถ้าอยู่บนแกน x ถ้าไปทางซ้ายเป็นอะไร จำนวนเต็ม ลบถ้าไปทางขวาของศูนย์จำจำนวนเต็ม อีกเรื่องหนึ่งก็คือการใช้ค่าสมบูรณ์ในการบวกนะคะแต่วันนี้ครูอยากจะให้นักเรียนเนี่ยลองใช้วิธีใหม่ของครูโดยใช้ กิจกรรมเหรียญสองหน้านี่เหรียญสองหน้าของครูอันนี้มันเป็นเหรียญหน้าบวก อันนี้เป็นหน้าลบ
กิจกรรมเหรียญสองหน้าข้างหนึ่งเป็นลบข้างหนึ่งเป็นบวกเหมือนหัวกับก้อยเหมือนเหรียญปกติเนี่ยแต่เราเปลี่ยนจากหัวเป็นบวกก้อยเป็นลบแล้วให้เขามาได้จับต้องได้ได้ทดลองเล่น
ข้อตกลงของมันก็มีอยู่ว่าถ้าหน้าเหรียญลบเนี่ยเราจะแทนจำนวนเต็มลบนะคะถ้าหน้าเหรียญบวกเราจะแทนจำนวนเต็มบวกนะคะถ้าเหรียญที่หน้าเหมือนกันเขาจะเอามาวางเรียงต่อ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 กันอย่างนี้แล้วค่อยนับจำนวนนะคะแต่ถ้าเหรียญที่ต่างกันเราจะนำมาซ้อนกันพอมาซ้อนกันแล้วค่ามันจะเป็น ศูนย์ถูกไหมลูกค่าจะเป็นศูนย์ค่อยๆหายไปจะไม่มีค่าเลยนะคะนี่คือข้อตกลงอ่ะครูจะแจกเหรียญให้นักเรียน ส่งต่อให้เพื่อนนับไว้กับตัวเองสิบห้าเหรียญ เอาลองดูลองดูให้หาผลบวกของสามบวกห้า สามเป็นจำนวนเต็ม บวกห้าเป็นจำนวนเต็ม บวกเอาหยิบเหรียญหน้าบวกมาวางไว้สามอันก่อนดึงออกมาจากกลุ่มให้เห็น แล้วหยิบเหรียญมาเหรียญบวกขึ้นมาอีกกี่เหรียญ ห้าเหรียญเอาลองดู ต้องเอามาวางทำอะไรกันเรียงต่อกันเพราะอะไรคะ เพราะเพราะอะไรลูกเพราะว่ามันเป็นเหรียญชนิดเดียวกันใช่ไหมใช่ไหมคะ รวมแล้วทั้งหมดมีกี่เหรียญบนโต๊ะนักเรียนแปดเหรียญเพราะฉะนั้นห้าบวกสามเท่ากับ แปดนักเรียนต้องทำแบบฝึกหัดวางเหรียญเอง อ้าวมาเฉลยข้อที่หนึ่งตอบ สิบเอ็ดข้อที่สองตอบ ข้อที่สามตอบ เท่าไหร่คะ สิบสี่ข้อที่สี่ตอบ ข้อที่ห้าตอบ สิบสามคราวนี้มาจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มลบบ้างต้องใช้เหรียญหน้าอะไรแล้ว หน้าลบอ้าวลบสองบวกกับลบห้าเอาหน้าลบขึ้นมากี่อัน จากนั้นเอาเหรียญอะไรขึ้นมาอีก เอาเหรียญอะไรคะเหรียญลบขึ้นมาอีกลบขึ้นมาอีกห้าเหรียญต้องเอามาทำอะไรกัน วาง เรียงกันเพราะมัน มันเป็นเพราะมันเป็นเหรียญที่มีหน้าเหมือนกันรวมแล้วเป็นทั้งหมดกี่เหรียญ เจ็ดเหรียญอันนี้ตัวอย่างแรกอ่าพอดูตัวอย่างที่สองทำเองซิอ้าว ทำเอง เพราะฉะนั้นข้อที่สองนี่นักเรียนว่าได้คำตอบเท่าไหร่นะ ได้อะไรคะลบแปดเอาเรามาเช็คกันดูเอาลบขึ้นมาสี่เหรียญ บวกกับอะไรอีกลบอีกสี่เหรียญถูกไหมคะได้เป็น ลบแปดนะคะคราวนี้มาดูแบบฝึกหัดอ้าวลองทำเอง ข้อที่หนึ่งนักเรียนตอบเท่าไหร่ ลบห้าข้อที่สอง ลบเจ็ดข้อที่สาม ลบสิบข้อที่สี่ ลบสิบสี่ข้อที่ห้า ลบสิบสามคราวนี้มาดูเรื่องใหม่จำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบ
เรียนเรื่องการบวกจำนวนเต็มลบแล้วก็จำนวนเต็มบวกค่ะ ถ้าเป็นเครื่องหมายที่เหมือนกันก็เข้าใจง่ายค่ะ ก็ฟังแป๊บเดียวก็เข้าใจแต่ว่า ไอ้เครื่องหมายที่ต่างกันก็ต้องใช้เวลาหน่อย
บางอย่างก็ยากครับ เช่นจำนวนเต็มบวกบวกกับจำนวนเต็มลบอะครับ จะยากกว่า อีกสองแบบครับ เพราะว่ามันจะสับสนเรื่องเครื่องหมายครับ
ผลบวกของสามบวกกับลบห้า สามเป็นอะไรคะ
จำนวนเต็มบวก
จำนวนเต็ม จำนวนเต็ม
บวก
บวกลบห้าเป็นจำนวนเต็ม
ลบ
ลบเอาเหรียญบวกขึ้นมาสามเหรียญ อ่า ต่อจากนั้นเอาเหรียญอะไรขึ้นมา อีกกี่เหรียญ ห้าเหรียญเอาห้าเหรียญมาว่าต้องวางแบบไหน ซ้อนกันเอาลองดูซิวางซ้อนอย่างกับครูไหม คราวนี้เขาบอกว่าถ้าซ้อนกันแล้วมันจะกลายเป็น ศูนย์หยิบออกเลยไอ้คู่ที่มันนั่นอะ ตอนนี้บนโต๊ะนักเรียนมีอยู่กี่เหรียญ
สองเหรียญ
คือเหรียญอะไรลูก
เหรียญลบ
เหรียญลบเพราะฉะนั้นเราก็จะสรุปได้ว่าสามบวกกับลบห้าได้
ลบสอง
ลบสอง เอาอีกตัวอย่างหนึ่งลองดูอีกตัวอย่างหนึ่งหยิบเหรียญอะไรขึ้นมาก่อน เหรียญลบขึ้นมากี่เหรียญ สี่เหรียญจากนั้นหยิบเหรียญอะไรขึ้นมา กี่เหรียญเจ็ดเหรียญอ้าวมาทำยังไงกัน หายไปกี่คู่ หายไปสี่คู่ตอนนี้บนโต๊ะเหลือเหรียญอะไร เหรียญบวกกี่เหรียญสามเหรียญเราก็จะได้เป็นลบสี่บวกเจ็ดเท่ากับ สาม คราวนี้รวมทั้งบวกทั้งลบเลยลองทำเอง เหนือหรือต่าง หายไหม หายไหมคะ จะซ้อนกันหายกันไปให้ทายว่าหายไปกี่คู่ สองคู่เอาลองฟังดูซิแล้วเหลือเท่าไหร่ เหลือเป็นบวกหรือลบ
ลบ
ลบอะไรลูก
ลบเก้า
การที่เด็กสามารถจินตนาการได้ก็คือเขาต้องทำบ่อยๆ ทำเยอะๆต้องให้เขาสรุปเองให้ได้ว่าดึงออกกี่คู่หรือเอามาต่อกันแล้วครูก็ใช้เพลงเข้าไปเสริมเพื่อให้เขาเห็น concept ได้ง่ายขึ้นว่าถ้าเหมือนกันนะเรียนเครื่องหมายเหมือนกันเอามารวมกันเครื่องหมายต่างกันก็เอามาหักล้างกันครูก็แต่งเพลงขึ้นมาเสริมตัวนี้ก็จะทำให้เขาเกิด concept ง่ายยิ่งขึ้น
บวกลบจำนวนเต็มนั้นเรามีหลักเกณฑ์นี้นาเครื่องหมายเหมือนกันรวมกัน เครื่องหมายเหมือนกันรวมกันเครื่องหมายต่างกันหักลบกันนะเครื่องหมายต่างกันหักลบกันนะ ตรงที่ขีดเส้นใต้ต้องซ้ำ ลองไหวไหม ได้ไหมได้เอาพร้อมกันสามสี่ บวกลบจำนวนเต็มนั้นเรามีหลักเกณฑ์นี้นา เครื่องหมายเหมือนกันรวมกัน เครื่องหมายเหมือนกันรวมกันเครื่องหมายต่างกันหักลบกันนะเครื่องหมายต่างกันหักลบกันนะอีกรอบ
บวกลบจำนวนเต็มนั้นเรามีหลักเกณฑ์นี้นาเครื่องหมายเหมือนกันรวมกัน เครื่องหมายเหมือนกันรวมกันเครื่องหมายต่างกันหักลบกันนะเครื่องหมายต่างกันหักลบกันนะ
เก่งมากตบมือตัวเองค่ะ คราวนี้พอนักเรียนเป็นแล้วลองทำแบบฝึกหัด ยากแน่คราวนี้ ไม่มีเหรียญให้วางเพราะว่าครูใส่จำนวนเยอะๆพอเราฝึกเขามากๆเข้าคราวนี้เขาก็จะจินตนาการได้แล้ว ว่า ถ้าเกิดเราไม่มีเหรียญ เราจะเราจะดึงออกกี่คู่ มันจะซ้อนกันกี่คู่แล้วดึงออกกี่คู่แล้วมันจะเหลืออะไร เขาจะจินตนาการได้จากตรงนี้นะคะ ข้อที่เก้าจะตอบเป็นบวกหรือเป็นลบเนี่ย ตอบเป็นบวกหรือเป็นลบ บวกเพราะบวกมันมากกว่าหายไปกี่คู่ สิบสองคู่เหลืออะไรคะ สิบสองเข้าใจเรื่องการบวกลบจำนวนเต็มแล้วยัง เข้าใจไหมเข้าใจเพลงก็ร้องแล้วเนาะเหรียญก็วางแล้วเราเราเรียนเรื่องการบวกจำนวนเต็มไปนักเรียนลองสรุปที่ใครจะสรุปให้ครูฟังได้ว่า
ก็ถ้าเครื่องหมายเหมือนกันที่เอามารวมกันแล้วก็ถ้าเครื่องหมายต่างกันเอามาหักลบกันให้ดูว่าเครื่องหมายอะไรมากกว่าแล้วก็ตอบตาม จำนวนที่มากกว่าค่ะ
ตบมือเพื่อนค่ะ ไหน นักเรียนชายสักคนหนึ่งอ้าวใคร
ถ้าเป็นจำนวนเต็มบวกเหมือนกันให้นำมาบวกกันครับ ถ้า เป็นจำนวนเต็มที่ไม่เหมือนกัน เช่นจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบให้ดูว่าค่าของจำนวนเต็มอันไหนมากกว่ากันแล้วให้นำมาหักล้างกันครับ
และตอบตามเครื่องหมายจำนวนที่
มากกว่า
มากกว่าอ่าถูกไหมคะถูกอ่ะตบมือให้เพื่อนค่ะ
กิจกรรมเหรียญสองหน้าที่วันนี้ค่ะช่วยในการจำง่ายขึ้นเป็นการหยิบจับเหรียญขึ้นมาซ้อนกันนะคะเพราะว่ามันจะได้เห็นแล้วก็นับแล้วเราก็ตอบได้เลยค่ะไม่ต้องใช้การคำนวณมันจะช่วยให้ทำความเข้าใจได้ง่ายแล้วก็ได้คำตอบที่ถูกต้องด้วยค่ะ
ทำให้เพชรเข้าใจมากขึ้นเพราะว่ามันเห็นภาพครับ โดยไม่ต้องใช้กระดาษทดเอาเหรียญมาวางเรียงกันทำให้นับจำนวนได้ง่ายขึ้นครับ
ถ้าสมมุติเราไปใช้ภาษาทางที่ทางคณิตศาสตร์จริงๆคือค่าสมบูรณ์อะไรพวกนี้เด็กจะงงแต่ถ้าเราเอาเหรียญสองหน้าเข้ามาประยุกต์ใช้ตรงนี้จะหายไปกี่คู่อ่ะหายไปห้าคู่เหลือกี่อันเหลือสองอันเขาจะตอบได้ถูกสองอันเป็นเลขอะไรบวกหรือลบ เขาก็จะตอบให้ถูกเพราะมันวางอยู่ตรงหน้าเขาแล้ว ใช่ไหมคะอันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ครูคิดแล้วครูก็ภูมิใจนะที่สามารถทำให้เด็กบวกลบจำนวนเต็มได้